สวัสดีครับ วันนี้จะสอนวิธีการเอาเพลงเข้าสู่ใน iPhone นะครับสำหรับใครที่ใช้งาน iPhone นะครับ ปกติแล้วนะครับจากการที่เราจะเอาเพลงเข้าใน iPhone เนี่ย เราจะต้อง เชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ ก็คือเชื่อมต่อ iPhone เข้ากับ iTunes คือคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อจะนำไฟล์หรือเพลงต่างๆ เข้าไปไว้ในคอมพิวเตอร์ เราไม่สามารถจะโหลดได้หรืออะไรได้นะครับ ก็วิธีการเอาเพลงเข้าสู่ในiPhone นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกัน ปกติแล้วนะครับ รูปแบบแรกนะครับที่คนอื่นนิยมใช้กันก็คือวิธีการ sync นะครับ คือการ sync โดยอัตโนมัตินะครับ เข้าไปถูก iPhone โดยการเชื่อมต่อไฟล์เพลงระหว่างเครื่องกับคอมพิวเตอร์ เมื่อมีเพลงใหม่เพิ่มขึ้นมาในคอมพิวเตอร์ก็อาจจะ sync เข้าไป ก็คือทำให้ตัวเครื่องกับคอมพิวเตอร์มีไฟล์ที่เหมือนกันตลอดเวลานะครับ คือเป็นไฟล์ที่อยู่ใน playlist ข้อดีของมันก็คือสะดวก แต่ข้อเสียของมันก็คือมันอาจจะทำให้เพลงเก่าหายได้ ในกรณีที่ว่าเราย้ายเครื่อง เราเปลี่ยนเครื่องใหม่ หรือเราลบ เครื่องลบไฟล์เพลงนั้นออกจากเครื่องไปแล้ว ซึ่งถ้าเราจะ sync แบบนั้นนะครับ มันก็จะทำให้เหมือนกัน ซึ่งเหมือนกันสมมติว่าเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ พอเวลามันเหมือนกันเครื่องใหม่ไม่มีเพลงเก่า มันก็จะทำให้เหมือนกันกับเครื่องใหม่ มันก็จะไม่มีเพลงเก่าด้วย ก็คือมันก็จะเป็นใหม่ทั้งคู่ทั้ง iPhone ทั้งคอมพิวเตอร์ ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่ อันนี้คือข้อเสียของมันนะครับ ก็คือเพลงเก่าจะหายไปนั่นเองครับ สรุปง่ายๆ ก็วิธีการจะทำให้เพลงเก่าไม่หาย จะมีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็คือหลายคนไม่ทราบนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งวิธี อันนี้ผมจะทำวิธีแรกให้ดูก่อนนะครับ ก็คือวิธีที่บอกว่าถ้าซิงค์แบบเดิมแล้วมันหาย วิธีแรกก็คือนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ หลายคนชอบทำอย่างนี้ ผมจะ add เพลงเข้าไปนะครับ ผมจะ add เพลงก่อนสักเพลงหนึ่งเป็นเพลงโล รูปแบบก็คือเข้าไปที่ตัวของ iTunes นะครับ แล้วก็ add เพลงเข้าไปโดยการเปิดหน้าต่างอย่างเงี้ยครับแล้วลากเข้ามานะครับ ก็จะมีเพลงนะครับที่ผม add เข้าไปชื่อเพลงโล อันนี้เข้าไปอยู่ใน iTunes ก่อนนะครับ เข้าไปที่เนี่ยส่วนของ Music แล้วก็ไปที่ Song ก็ได้นะครับ ที่จะได้เห็น list ตรงนี้ จากนั้นนะครับ ให้กดเข้าไปที่ตัว iPhone นี่สัญลักษณ์ iPhone ตรงนี้ จากนั้นนะครับ ให้กดที่ Music เราจะเห็นตรงนี้ว่า Sync Music นะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ แล้วให้ติ๊กลักษณะแบบนี้นะครับ จะเห็นคำว่า1 2ก็คือ 1 เพลงที่ผมเพิ่งจะใส่เข้าไปใน iTunes เมื่อกี้ จากนั้นนะครับให้กด Apply เมื่อทำการกด Apply นะครับ ก็สังเกตที่ด้านบนนะครับ ก็จะมีทำการเริ่มซิงค์นะครับ ข้อมูลที่ เราเพิ่งจะ Apply เมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ผมจะเปิดสะท้อนของ iPhone ไว้ให้ดูนะครับถ้าผมจะเปิดไอตัว จะสังเกตนะครับที่ตัว iPhone นะครับผมกลับมาที่ตัว iPhone เพลงที่ผมใส่ไว้เมื่อกี้นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ จะเป็นเพลงโลนะครับ ขึ้นมาแล้วหนึ่งเพลง แล้วจากนั้นนะครับ ผมจะลองลบเพลงนี้ออกนะครับ เพื่อให้สมมุติว่าผมเปลี่ยนเครื่องนะครับ สมมติผมเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีเพลงโลแล้ว แล้วก็เปลี่ยน iTunes ด้วย iTunes ไม่มีอะไรเลยนะครับ ลบออกจาก library นะครับ ก็คือลบออกให้หมดเลย เปลี่ยน iTunes ด้วย แล้วก็เปลี่ยนเครื่องด้วย ก็คือบุญนี่เป็นเครื่องใหม่ละ ไม่มีทั้งเพลงนี้อยู่ในเครื่องแล้วก็อยู่ใน iTunes นะครับ แล้วผมไปถูกใจเพลงใหม่ขึ้นมานะครับ เพลง Dear God ผมอยากจะเพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มเข้าไปในตัวเครื่องเหมือนเดิม ผมก็ทำเหมือนเดิม แต่ทำลักษณะว่าผมไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ เปลี่ยน iTunes ใหม่ ผมก็ลากขึ้นมาเหมือนเดิม สังเกตนะครับใน iPhone นะครับ อันนี้ใน iPhone นะครับ ยังมีเพลงโลอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเปลี่ยนเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็ผมไม่มีผมเปลี่ยน iTunes แล้วเหมือนกัน ก็คือเป็นเปลี่ยนเครื่องใหม่ iTunes ใหม่ ไม่มีเพลงโลนี้อยู่ใน iTunes และในเครื่อง แต่ยังอยู่ใน iPhone อยู่ แต่ผมจะเพิ่มเพลงใหม่เข้าไป ผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เอาเพลงลากเพลง Dear God เข้ามานะครับ ใส่จากนั้นผมก็ทำเหมือนเดิม ผมก็เข้าไปที่ Music นะครับ แล้วผมก็กด Sync เหมือนเดิมครับ ระหว่างรอ sync นะครับ มาดูที่ iPhone เลยนะครับ iPhone นี่เปิดค้างไว้นะครับ ใน iPhone จะขึ้นสัญญาณ sync นะครับ สังเกตนะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ เพลงโลจะหายไปทันทีนะครับ จะถูกแทรกด้วยเพลงใหม่นะครับ ก็คือมีเพลงใหม่ ซึ่งสรุปง่ายๆคือเพลงเก่าหายไปนั่นเองนะครับ ก็คือเพราะว่ามันไม่อยู่ในเครื่องและไม่อยู่ใน iTunes นะครับ ก็เราเพิ่มเพลงใหม่เข้าไปเพลงเก่าก็จะหาย อันนี้นะครับเป็นปัญหาที่หลายคนถามเข้ามามากนะครับ ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เพลงเก่าไม่หาย วิธีการทำให้เพลงเก่าไม่หายนะครับ มีเป็นวิธีทำที่ง่ายๆมากๆนะครับ เราสามารถจะทำได้โดย เข้าไปที่ตัว iTunes iPhone นะครับ หน้าแรกนะครับ หน้าที่เป็นเราเสียบ iPhone จากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับ เลื่อนมาที่ด้านล่าง เราจะเห็นตรงนี้เขียนว่า Manual Manage Music and Video นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ให้ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้กดตรงนี้ว่า Apply ต้องกด Apply ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อกด Apply เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กลับมาที่หน้าตัว iPhone เหมือนเดิม สังเกตนะครับ ตอนนี้ iPhone ของเรานะครับ มีเพลง Dear God นะครับ แต่นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเอาเพลงเก่ากลับมาก่อน เพลงโลจาก Recycle Bin นะครับ ตอนนี้มี Dear God นะครับ ผมจะทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมว่าบอกว่าผมเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ ผมก็จะลบ ไฟล์ Dear God ออกไป เพราะว่าในเครื่องนี้มี Dear God อยู่ ผมจะ Dear God ออกไป แล้วผมก็จะลบใน iTunes ออกไปด้วยเหมือนกัน Dear God ทำเหมือนเดิมคือสมมุติว่าผมเปลี่ยนเครื่องใหม่ ผมเปลี่ยน iTunes ใหม่ แต่ในเครื่องยังมี Dear God อยู่ แต่เครื่องใหม่ที่ผมใช้ไม่มีเพลง Dear God แล้ว ผมลบเพลงผิด ต้องลบ Dear God สิไม่ใช่ลบโล โอเค ลบ Dear God ผมเปลี่ยนเครื่องใหม่ละ ไม่มี Dear God อยู่ใน iTunes แล้วก็ไม่มี Dear God อยู่ในเครื่องนะครับ แต่ผมจะเพิ่มเพลงใหม่เข้าไป ผมต้องทำยังไง โดยที่เพลงเก่าไม่หาย ก็รูปแบบนะครับ จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราไปติ๊กถูกตรงนี้แล้วนะครับ ก็รูปแบบจะแตกต่างตรงนี้ว่าให้เรา ลากเพลงมาเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปในที่ iTunes เหมือนเดิมนะครับ ลากเพลงมาเหมือนเดิมนะครับ จะได้แล้วครับ เพลงใหม่เข้ามา อันนี้เป็นเพลงเก่านะครับ เพลงใหม่ที่ผมลากเข้ามาอยู่นี่ ปกติแล้วนะครับ เราจะเข้าไป sync ใช่ไหมครับ ก็คือเข้าไปที่นี้แล้วก็ sync นะครับ เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เมื่อเราลากเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของ iTunes นะครับ เราสามารถเมื่อเราติ๊กที่ถูกที่ตรงด้านหน้าที่เป็น manual นะครับ เราสามารถจะลากตรงนี้ ไปไว้ตรง Music ได้ทันที นะครับ สังเกตผมลากนะครับ สังเกตที่ตรงนี้นะครับ จะถูก sync ทันทีเลยเห็นไหมครับ เมื่อ sync เข้ามาแล้วนะครับ ในตัวของ iPhone ก็จะมีเพลงใหม่ขึ้นมาทันที โดยเพลงเก่าไม่ได้ถูกแตะต้องอะไรเลย คือเป็นการเพิ่มทีละเพลงโดยอัตโนมัตินะครับ สังเกตที่ตัว iPhone นะครับ จะเปิด iPhone ให้ดู เห็นไหมครับ มี iPhone มีเพลงใหม่เพิ่มเข้ามาทันทีนะครับ โดยที่เพลงเก่าไม่หายนะครับ ทั้งที่เพลงที่ผมบอกว่าเพลงDear God ไม่ได้อยู่ในเครื่องแล้วนะครับ ก็ยังไม่หาย ก็วิธีนี้ก็ทำง่ายๆครับเราอยากได้เพลงใหม่มานะเราก็ ลากใส่เข้ามาอย่างนี้อีกนะครับ ลากใส่เข้ามา เมื่อได้เราลากเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ลากเนี้ยเข้ามาไว้ตรงนี้อีกหนึ่งที เพียงเท่านี้เนี่ยลากเนี้ยเข้ามาอย่างนี้หนึ่งที เพลงนี้ก็จะอยู่ในเครื่อง iPhone เรียบร้อยโดยที่เพลงเก่าไม่หายนะครับ ก็วิธีการเพิ่มเพลงใหม่เข้าไปโดยที่เพลงเก่าไม่หายของ iPhone ก็หลักๆ แล้วก็มีอยู่แค่นี้ ผมว่าผมอธิบายละเอียดมากพอแล้วนะครับสำหรับใครที่ ดูแล้วยังไม่เข้าใจก็สามารถจะสอบถามได้ตลอดนะครับ ก็คอมเมนต์ที่ได้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะแค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ